โอเคผมวันนี้อยู่กับผมนะครับซิลลัสเตอร์สำหรับวันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกม Ro-Ghoul กันเนี่ยผมซึ่งเกม Ro-Ghoul เนี่ยส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้เล่นหรืออะไรเลยนะฮะ นะผมก็อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น part แรกหรือไม่น่าก็อาจจะเป็น part สองหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะว่าผมจำไม่ได้ผมอัดตอนไหนเนี่ยผมวันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Ro-Ghoul ให้ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยว่ามันอัปเดตอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะสิ่งที่มันจะอัปเดตคือระบบใหม่คือ strong storage นะครับผมก็คือที่เก็บของเดี๋ยวผมพาไปดูที่เก็บของอยู่ทางด้านนี้ผมหรือไม่น่าก็ฆ่าตัวตายแล้วมันจะมีให้เลือกเกิดนะผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่านะเดินทางง่ายๆนี่ครับผม storage จะอยู่ด้านนี้เลยนะผมอันนี้ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับก็คงไม่ว่าหรอกเนาะอ่ะนี่ครับทางด้านตรงนี้ storage อย่างแรกผม เอ่อมีมีเพื่อนเพื่อนน้องๆหรือว่าเพื่อนผมเนี่ยคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยกูไปดูช่องช่องหนึ่งมา YouTube ช่องหนึ่งเขารีวิว storage โคตรน่าสนใจเลยว่ะผมเห็นเออมันก็อัปเดตมาเลยดีกว่าผมก็เลยโอเค รับมานะผมแล้วซึ่งตอนแรกมันผมไปดูมานะผมไปดูมาเพื่อนมันบอกว่าไอ้เหี้ย อาร์ ซีกูหายหมดเลย ซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยกูไปดูช่องนี้มันมันไม่หายแล้วอยู่ดีๆแม่งก็มาโวยมันหายนะผมซึ่งผมก็ลอง เอ่อใช้ทาคิแล้วก็เสีย อาร์ ซี ไปตั้งเกือบหกสิบเจ็ดสิบล้านนะครับผมผมก็มาปุ๊บกดกดแบบเขาเรียกว่า swarm ก่อนมันมันขึ้นว่า none ใช่ป่ะ N O N E ก็คือไม่มีผมปุ๊บ swarm ไปปุ๊บไปที่คาคุเนะแล้วก็ซื้อเอ่อโคชิมาปุ๊บผมก็กดดูอ่ะมันมีเหลืออยู่แปดร้อย อาร์ ซี ผมก็เลยกดไปที่ทาคิซาวะต่อมันก็เหลือแปดร้อย อาร์ ซี เพราะฉะนั้นก็คือ จำไว้นะครับทุกคน ถึงเราจะเก็บหางถึงเราจะเก็บหางไว้ใน storage แล้วเราไปซื้อไอ้นี่ใหม่มันก็ยังหายครับผมมันหายทุกอันแต่ว่าข้อดีคืออะไรข้อดีคือคุณต้องมีเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็ต้องซื้อหางทั้งหมดถึงสามหางอ่ะซื้อยังไงมันเพราะว่ามันมันมีแค่สองช่องอ่ะอย่างแรกสมมติถ้าผมมีทาคิอ่ะสมมติถ้าผมมีทาคิซาวะผมผมกด swarm ไปแล้วหนึ่ง ผมผมกดคาคุเนะแล้วผมก็ซื้อ แล้วผมก็ซื้อเอ่อทาทาระอ่ะผมซื้อทาทาระมาเสร็จปุ๊บ ผมรอ cooldown มันมันมี cooldown ในการเก็บอีกประมาณหกสิบวิก็คือหนึ่งนาทีผมรออีกหนึ่งนาทีผมฝากทาทาระ อ่ะตอนฝากทาทาระเห็นไหมมันจะมีทั้งทาคิซาวะแล้วมีทั้งทาทาระสองช่องแล้ว ก็คือพูดง่ายๆคือในตัวเราไม่มีคาคุเนะแล้วนะไม่มีคาคุจาหรืออะไรไม่รู้เรียกไงไม่รู้เราก็เลยถือวิสาสะนี้ไปซื้ออีกอันหนึ่งก็คือ โคชินั่นเองเราก็ได้มันทั้งหมดสามอันแล้วเห็นไหม นี่ โคชิหนึ่ง storage มีทาคิกับทาทาระเป็นสามนะผมซึ่งต่อให้เราเปลี่ยนอ่ะสมมติเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลย สมมติถ้าเราเปลี่ยน อ่ะเห็นไหมโคชิฝากแล้ว เห็นไหมหกล้านเหมือนเดิม เห็นไหมตรงนี้ก็คือมันมันมี cooldown ด้วยนะผมอ่าเป็นไง เห็นไหมเนี่ยฟาร์มแป๊บเดียวเองมันมันก็ไม่ได้ยากอะไรมันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะผมแต่แค่เราต้องการความพยายามนิดนึงในการฟาร์ม อาร์ ซี หลายๆผมเห็นหลายๆคนหรือเพื่อนผมแม่งก็บ่นโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ อาร์ ซี แม่งกูต้องฟาร์มใหม่หมดเลยบ้าบ้าบ้าอะไรอะมันมัน มันมันก็ต้องฟาร์มอะนะเออแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกด้วยนะวิธีการฟาร์มง่ายๆ อย่างแรกที่ผมฟาร์มผมแนะนำเลยนะครับผมแนะนำว่ามันแล้วแต่สายนี่แหละนะครับผมบางสายก็เล่นยากแต่ส่วนมากผมชอบเล่นโคชิมากกว่านะครับผมเพราะว่าโคชิเนี่ยมันจะฟาร์มง่ายเป็นพิเศษ skill ของมันเป็นเนสสแปมมากกว่านะผมตอนนี้ผมก็เดี๋ยวจะฟาร์มให้ได้สักเจ็ดล้านห้าแล้วผมก็จะลองเล่นทาทาดูนะครับทาทาผมไม่รู้มันโอเคหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ลองเดี๋ยวเอาโคชิเดี๋ยวรอ cooldown หมดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา อ่ะตอนนี้ก็น่าน่าจะได้โคชิแล้วอ่ะเห็นไหมผมเลือกโคชิมา ปึ๊บเห็นไหมผมเอาโคชิมาโคชิที่จริงผมอยากเล่นมานานแล้วแต่ตอนนั้นผมเห็นเขาบอกว่าทาคิซาวะมันก็แรงด้วยอะไรอย่างงี้ผมก็เออไอ้เหี้ยน่าสนใจดีอะไรอย่างงี้ ผมไม่รู้นะบอทมัน bug หรือเปล่าปกติปกติผมลองไปผมลองกับเอโตะเอโตะแม่งปกติมันจะยิง skill ที่มันเป็นแบบหนามๆออกมาใช่ปะแต่นี่แม่งไม่ยิงเว้ยผมก็เลยใช้วิธีนี้แหละนะผม ง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหมตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมใช้เวลาในการตี ถ้าเอโตะก็น่าจะประมาณหนึ่งนาทีหรือสี่สิบห้าวิอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่พยายาม spam spam ไปเลย อืมเห็นไหม skill F นี่ก็แรงเหมือนเหมือนกันนะปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปั๊บกด E โป๊ะแตก นะผมอ่ะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกันนะตัวนี้มีได้ค่า ซี น่าจะได้ทั้งหมดเอ่อหนึ่งแสนสองหมื่นห้าไม่ไม่แสนสองหมื่นห้าก็แสนห้าหมื่นอ่ะเออเนี่ยราวๆเนี่ยสองอย่าง นะเห็นไหมมันจะเพิ่มมาแล้วเห็นไหม แล้วทีเนี้ยมันจะมีอีกตัวหนึ่ง เอ่อรุ่นรุ่นพี่เอ่อที่มันเป็นหางอ่ะเออหางสีฟ้าๆหน่อยนะผมตัวนั้นจะได้ประมาณห้าหมื่นแล้วนะสมมุตินะถ้าตีไปตรงนู้นได้สองหมื่นห้าห้าห้าหกเจ็ดนะเจ็ดหมื่นห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าเลยนะผม นะเนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเราซึ่งตัวเนี้ยมันจะตีง่ายเป็นพิเศษเพราะว่าไอตัวเมื่อกี้มันคือน่าจะเป็นอาร์มอนนะครับผมเวลต้องเจ็ดร้อยห้าสิบตัวนี้แค่สองร้อยห้าสิบ ก็ตีได้แล้วนะครับผมหนำซ้ำยังได้ยังได้ตั้งห้าหมื่น อาร์ ซี บางคนแบบอุ้ยห้าหมื่น อาร์ ซี โคตรจะน้อยแต่ว่าสำหรับพวกแรกๆเนี่ยมันจะได้คุ้มนะเออเพราะว่าอีกอย่างมันมันได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี ผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่แต่ว่าเอโตเนี่ยจะได้รวมๆแล้วประมาณ สองแสนห้าหมื่น อาร์ ซี เงินแล้วก็จะได้เงินเดือนอ่ะไอ อาร์ อี พี อีกหนึ่งล้านนะผมอ่ะประมาณนี้ ฟาร์มหนึ่งร้อยตัวก็น่าจะได้หนึ่งร้อยล้านหรือเปล่าผมไม่มั่นใจหรือมันได้หนึ่งแสนวะผมก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดู เนี่ยเห็นไหมนี่เอโตะมันก็ปกติอ่ะผมก็ยืนฟาร์มอย่างนี้เลยชิวๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนที่เอโตะตายดีกว่า เออตายสักที อ่ะเอ้ามันทำไมมันได้แค่นี้วะอ่ะผมจำไม่ได้แล้วไม่กี่เท่าไหร่แต่ลองดูเอาเองนะฮะเห็นไหม อาร์ ซี มันเพิ่มมามันเพิ่มมาเยอะอยู่เห็นไหม ตอนนั้นตอนนั้นประมาณเอ่อสี่ถึงห้าแสน อาร์ ซี ตอนนี้ก็ เห็นไหมเป็นหกแสนแล้วหกล้านหกแสนเนี่ยผมซึ่งเนี่ยเห็นไหมวันนี้ผมฟาร์มคิดซะว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเอโตะน่าประมาณอีกห้าถึงสิบนาทีผมจำไม่ได้เท่าไหร่นะแต่ที่รู้ๆก็คือถ้าเราฟาร์มทั้งครบชุดเนี่ยเนี่ยผมรวมๆแล้วก็น่าจะได้มั้งนะ อ่าสองแสนห้า เดี๋ยวนะสามแสน สี่แสนสองหมื่นห้าแล้วกันอาตีไปสี่แสนสองหมื่นห้าประมาณนี้นะผมสี่แสนสองหมื่นห้าพีต่อรอบนะผมอาจจะคิดผิดก็ขออภัยด้วย ง่ายๆเลยนะผมวิธีการฟาร์ม ส่วนผมผมจะมาบอกให้ ผมอาจจะบอกไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ผมจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่าถ้าเป็น low rank เนี่ยจะได้น้อยมากนะเดี๋ยวผมดูก่อนปึ๊บตีงำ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 อันนี้ผมอ่ะ อันนี้เจ็ดแปดเก้าได้สองร้อยนะผมอ่ะสองร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปหาพวก high rank ดีกว่าอ่ะอันนี้ medium rank นะ ดูนะอันนี้แปดพันเก้าร้อยอ่ะเก้าพันสามร้อยผมประมาณหนึ่งพันสองนั่นได้พันสองนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ กินเข้าไป อ่ะอันนี้ high rank อันนี้เก้าพันเจ็ดหูสามหมื่นได้เออใช่ได้หมื่น นะผมได้ได้ประมาณหนึ่งหมื่นนะผมอ่ะอันนี้ดูสามหมื่น ปึ๊บ อ่าได้หนึ่งพัน เฮ้ยสรุปไงวะเออไม่เออเมื่อกี้นี่นี่หว่าเมื่อกี้เก้ามันเพิ่มมาหนึ่งพันเออก็สามหมื่นอ่ะก็ประมาณนี้นะผมประมาณสามหมื่นห้าอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองกินอีกทีปึ๊บอ่าใช่นะผมประมาณนี้แล้วราวนี้ผมอ่ะมันก็ถามว่าวันหนึ่งถ้าแบบ ตอนนั้นผม เอ เอฟ เค ตั้งแต่แปดเจ็ดโมงอ่ะแล้วไปโรงเรียนแล้วกลับมาก็ประมาณบ่ายสี่ตอนนั้นผมได้ประมาณที่ หนึ่งล้านหรือไม่ก็หนึ่งหนึ่งล้านอ่ะไม่ล้านก็แสนนะเออประมาณนี้นะครับผม นะก็วิธีการฟาร์มก็ง่ายๆระบบ storage ย้ำนะผมต่อให้คุณเก็บเข้ากระเป๋าแล้วหรือว่าอะไร อาร์ ซี จะหายหมดนะมันมันต้องฟาร์มใหม่ทั้งหมดเลยนะผม นะยูทูบเบอร์บางบางคนผมไม่เห็นแล้วบางคนเขาบอกไม่หายนะผมแต่ว่าก็มี เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่ามันหายนะผมผมก็งงเหมือนกันว่าสรุปหายหรือไม่หายตอนแรกผมก็ดีใจแหละเหี้ยในที่สุดในที่สุดเราก็จะได้ใช้แบบเออสิ่งที่เราสะสมตังเยนมานี่โอ้โหซื้อมาปุ๊บผมแทบแทบสุดอะ <laughs> ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเอง เนี่ยเห็นไหมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม ส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็ ถ้าเดี๋ยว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 เรื่องอ่ะเดี๋ยวผมไปแนะนำจุดอีกจุดหนึ่งด้วยแล้วกัน เดี๋ยวจะมีเรื่องตรงนี้ด้วยเรื่องเงินนะครับผม วิธีการรับง่ายๆนะครับผม รับ นะผมฆ่าไอ้โตจนแบบที่จริงเงินเงินเดือนอ่ะผม เนี่ยมันรับตรงนี้นะเงินเดือนที่จริงเงินเดือนผมแบบแทบไม่ได้ทำกิจกรรมภารกิจอะไรเลยผมส่วนมากจะมาล่าเอโตะมากกว่านะครับผม อ่ะก็รับรับตรงร้านลุงนะผมส่วนการ training การ training มีผลผลผลสำคัญนะมันมันมี buff มันมีอะไรด้วยนะครับผมอันนี้ก็อะไรอะ ฮิวอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว นะครับผมก็โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะผมอยากให้ผมอัดเกมอะไรหรืออะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบายมั่ว